มารุช็อปร้านบริการเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass สูงถึง rate สิบห้า และยังรับกดผล game pass rate สิบ เช่น Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีบริการไก่ตันเขาก็มี ถ้าใครสนใจสามารถคลิกดูได้ที่หน้าเว็บหรือบริการเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
โรโรหนึ่งสองสามสี่เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมเราก็กลับมาเจอเจออีกเช่นเคยนะครับผมนะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราไม่ได้มาจัดอันดับหรือว่ามาพูดถึงเกี่ยวกับดาบปืนอะไรนู่นนี่นั่นคือไม่ได้มาพูดเลยนะครับผมนะแต่เป็นการแจกโค้ดนั่นเองนะครับผมนะซึ่งโค้ดที่พี่จะพูดถึงนี้นะครับผมนะมีทั้งโค้ดรีสแตทนะครับผมนะหรือว่าเป็นโค้ด EXP คูณสองนั่นเองนะครับผมนะโค้ดที่พี่นำมานั้นนะครับผมนะเป็นโค้ดที่ยังมีอายุใช้งานอยู่นะครับผมนะยังไม่หมดอายุนั่นเองนะครับผมมีทั้งหมดสิบหกโค้ดด้วยกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมนะก่อนที่เราจะไปรับชมกันนั้นว่ามีโค้ดอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สุ่มผลกันก่อนเลยนะครับผมนะเป็นคอนเซปต์เดิมเป็นคอนเซปต์ที่ต้องสุ่มผลก่อนเลยถ้าไม่สุ่มผลเนี่ยนะครับผมนะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับผมนะอ่าโอเคผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะเสนอโดยคุณน้องส้มตำพาเพลินนะครับผมนะเขาบอกว่าหนูมีสูตรนะครับผมน่าจะเป็นน้องผู้หญิงนะครับผมนะเขาบอกว่าสูตรของหนูเนี่ยนะครับผมต้องทำที่โลกสองเท่านั้นนะครับผมนะได้เลยนะครับผมที่พี่อยู่นี่ก็คือโลกที่สองนั่นเองนะครับผมนะตอนสุ่มเนี่ยเขาบอกว่าให้กดสุ่มแล้วก็แบบว่าสุ่มแบบอ่านนะครับผมนะไม่ให้สุ่มแบบเร็วๆนั่นเองนะครับได้เลยนะครับผมมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วเขาก็บอกว่าหนูได้ผลเงาด้วยนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับผมมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะหลังจากกดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับผมนะมันก็จะไปประมาณว่า hello Blox Fruit นะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมต่อนะครับผมนะเขาบอกว่าคุณมีเงินเท่านี้นะครับผมนะแล้วก็เวลเท่านี้เนี่ยเออมันจะแบ่งปันเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นนะครับผมนะสรุปออกมาเป็นทางด้านของ สามแสนหกหมื่น นะครับผมนะพร้อมกดไปครับผมนะมันยังถามอีกนะครับว่าคุณจะยืนยันเสียเงินนี้หรือเปล่านะครับผมนะโอเคครับผมนะเรายืนยันที่จะเสียเงินนะครับผมนะไปครับอัปปะจะเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเป็นทางด้านของผลบาลีบาลีนะครับผมนะฮะน้องๆอือก็ค่อนข้างที่จะเกลือเกลือนะครับผมนะก็ขอบคุณน้องเขาก่อนเลยนะครับผมนะจากน้องส้มตำพาเพลินเลยนะครับแหมได้ยินแล้วหิวเลยประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็สำหรับผลบาลีหรือว่าบาเลียของเราเนี่ยนะครับผมขออนุญาตทิ้งไว้ตรงนี้ละกันนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากได้ก็มาเอาไปเลยนะครับผมนะพี่อนุญาตนะครับผมนะฮะโอเคผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย ไม่ใช่มึงจะบ้าหรือเปล่านะครับผมนะเพิ่งเปิดคลิปเมื่อกี้จะปิดคลิปซะแล้วนะครับผมนะโอเคผมเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันต่อเลยนะครับผมนะกับการแจกโค้ดนั่นเองนะครับผมนะทั้งสิบหกโค้ดเลยนะฮะไปกันเลยครับเอาเลยครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่โลกแรกนะครับผมนะอยู่กับเจ้าเบคอนตัวดีตัวเดิมนะครับผมนะเป็นทางด้านของ stat หรือว่า ไอ ดี ใหม่เลยนะครับผมนะแบบใหม่เอี่ยมจ่องเลยนะครับผมน้องๆก็มีเงินอยู่ร้อยเบลีประมาณเวลหนึ่งนะครับผมนะโอเคผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนะเอาจริงๆนะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมเป็นคลิปเกี่ยวกับการแจกโค้ดนะครับผมนะที่พี่นำมาเนี่ยมีทั้งหมดสิบหกโค้ดด้วยกันนะครับใส่ รวมๆแล้วเนี่ยประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่งเลยคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมอาจจะยังไม่เชื่อนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมนะฮะโอเคผมนะเริ่มจากโค้ดแรกเลยนะครับผมนะบางคนอาจจะยังใส่ไม่เป็นนะครับว่าใส่โค้ดตรงไหนนะครับผมแต่ถ้าในโทรศัพท์เนี่ยอันนี้พี่ไม่รู้หรือว่าไม่ทราบเลยนะครับว่ามันใส่ตรงไหนนะฮะให้เราหาเจ้ารูปกระต่ายนะครับกระต่ายหรือนกวะเฮ้ยเออนกนะครับผมนะแหมกูมองเป็นยังไงเป็นกระต่ายปะโถนะครับผมนะให้เราหารูปนกสีฟ้านะครับผมนะให้เรากดเข้าไปนะครับผมนะแล้วมันจะบอกว่าให้เราใส่โค้ดอะไรประมาณนี้เลยนะครับซึ่งโค้ดที่พี่จะเอามาเนี่ยพี่จะแปะไว้ทางด้านของอ่า description นะครับผมหรือว่าใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับผมนะสามารถก๊อปไปใส่ได้เลยนะครับผมนะโค้ดแรกเนี่ยนะครับผมนะเป็นโค้ดที่มีชื่อว่าอะไรวะกูก็ไม่รู้นะครับผมน้องๆใส่ไปเลยครับผมนะฮะแล้วก็กดคำว่าลองนะครับผมนะอ่าได้มาทั้งหมดเอ่อยี่สิบนาทีนะครับผมนะฮะอ่าเดี๋ยวเราไปต่อโค้ดที่สองกันเลยนะครับต่อมาโค้ดที่สองนะครับผมนะใส่ไปเลยนะครับผมนะอ่านว่าบลูซี่นะครับผมนะใส่ไปเลยครับอ่าได้มาอีกยี่สิบนาทีนะครับผมนะฮะโค้ดต่อมานะครับผมนะอ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับผมนะอ่านว่าซับอะไร สองหมื่นอ่า official อะไรสักอย่างนะครับผมนะไม่ต้องสนใจนะครับผมใส่ไปเลยครับผมอ่าได้มาทั้งหมดตอนนี้นะครับผมนะเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมนะฮะโค้ดต่อมานะครับผมนะใส่ไปเลยนะครับผมนะมาดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผมนะได้มาอีกยี่สิบนาทีนะครับผมนะโอ้โหแค่นี้นะครับผมนะผ่านไปแล้วนะครับผมนะ สามสี่ โค้ดนะครับผมได้ไปแล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปต่อโค้ดต่อไปกันเลยต่อมานะครับผมเป็นด้านของ Axiers นะครับผมนะหรือว่า Axory ก็ได้นะครับผมนะใส่ไปอีกครับผมอ่าได้ไปแล้วนะครับผมนะตอนนี้หนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วนะฮะอ่าเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยต่อมาเนี่ยนะครับผมเป็นด้านของซับอะไรสักอย่างนะครับผมนะใส่ไปอีกครับผมนะฮะกดไปเลยอ่าจะสองชั่วโมงแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะโค้ดต่อมานะครับผมนะใส่ไปอีกนะครับผมนะอ่านว่าทันไทยเกมมิ่งนะครับผมอ่านผิดอีกแล้วนะครับผมนะใส่ไปอีกครับผมอ่าสองชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะต่อมานะครับผมนะใส่ไปอีกครับผมนะคุณผู้ชมฮะไม่ต้องกลัวหมดเลยนะครับผมมีตั้งสิบหกโค้ดด้วยกันนะครับผมนะอ่านว่าสติลอะไรทางด้านของมินิไมอะไรสักอย่างนะอ่านผิดอีกแล้วนะครับผมนะกดไปอีกครับผมตอนนี้นะครับผมนะสองชั่วโมงครึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะต่อไปกันเลยต่อมานะครับผมนะใส่ไปอีกนะครับผมนะอ่านว่าอะไรสักอย่างนะครับผมนะไม่รู้ช่างมันครับผมนะใส่ไปอีกเลยสามชั่วโมงแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะต่อมานะครับผมนะใส่ไปอีกนะครับผมนะดูซิว่าจะเท่าไหร่นะครับผมนะอ่าสามพันไม่ใช่ สามพัน สามชั่วโมงกว่าแล้วนะคุณผู้ชมฮะและต่อมานะครับผมนะใส่ไปอีกนะครับผมนะเป็นทางด้านของอินุยโค้ดบ้าอะไรชื่ออินุยนะครับผมนะช่างมันนะครับผมกดไปอีกครับผมได้มาอีกนะผมสามชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับผมนะและต่อมานะครับผมนะเป็นทางด้านของอะไรไม่รู้นะครับผมอ่านไม่ออกนะครับผมนะด้านของเมจิกครับนะครับผมนะเมจิกบัตอะไรประมาณนี้นะครับผมนะไซบีตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับผมนะสี่ชั่วโมงด้วยกันนะคุณผู้ชมฮะและต่อมานะครับผมเป็นทางด้านของซับอะไรสักอย่างนะครับผมนะซับทูฟรีอะไรสักอย่างนะครับผมกดไปอีกครับผมและต่อมาเนี่ยนะครับผมนะเป็นทางด้านของโค้ดอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะเป็นทางด้านของสต็อกโค้ดฮีโร่อะไรสักอย่างนะครับผมอ่านผิดขอไปช่างมันนะครับผมไซบีและตอนนี้นะครับผมนะอยู่ที่ประมาณสี่ชั่วโมงสี่สิบกว่านาทีแล้วคุณผู้ชมฮะและก็โค้ดต่อมานะครับผมนะสั้นๆแต่ได้ใจความนะครับผมนะกดไปอีกเลยตอนนี้นะครับผมนะปัจจุบันนะครับผมนะใส่ไปแล้วทั้งหมดสิบห้าโค้ดนะครับผมนะอยู่ที่ประมาณห้าชั่วโมงสี่กว่านาทีนะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมนะและก็โค้ดสุดท้ายของเรานะครับผมนะมาดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผมนะได้มาอีก ยี่สิบ กว่านาทีนะครับผมนะก็สรุปตามนี้เลยนะครับผมนะสิบหก โค้ดนะครับผมนะใส่รวมๆกันแล้วเนี่ยทั้งหมดประมาณ ห้า ชั่วโมง ยี่สิบ หรือว่า สามสิบ นาทีเลยนะครับผมนะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับผมนะแค่ ห้า ชั่วโมงนี้นะครับผมนะก็ฟาร์มกันตาแหกตาแฉะแล้วนะครับผมนะฮะก็ฟาร์มแบบประมาณว่าข้ามคืนได้เลยนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะครับผมนะก็สามารถเอาโค้ดนี้ไปใส่ได้เลยนะครับผมนะสามารถใส่ได้จริงทุกโค้ดนะครับผมนะและที่สำคัญเนี่ยยังมีโค้ดรีสแตทอีกนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้ description เช่นกันนะครับผมนะอย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับผมนะคุณผู้ชมคนไหนที่หลงเข้ามาดูในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เช่นกันนะครับผมนะสำหรับใครที่กดแล้วนะครับผมนะก็ขอให้คุณผู้ชมนั้นนะครับผมนะสุ่มผลได้ที่มันไม่เกลือนะครับผมนะฮะโอเคผมแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย